สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับสำนักช่องอไก่ให้โชค โอเคเลยวันนี้เราจะมาให้หวยลาวพัฒนากันเหมือนเดิมนะจ๊ะหวยลาวพัฒนาของวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเอง มาดูเลยงวดแรกเอ้ยงวดนี้งวดนี้สิจะงวดแรกได้ยังไงงวดนี้เราให้อะไร ห้า สองหก หนึ่งสี่แปดนั่นเองมาสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเรามีแนวทางมาบอกนะจ๊ะเราจะเขียนเป็นตัวเลขใส่กระดาษแบบนี้เลยตัวแรกคือหก นี่คือเขียนแล้วนะอันต่อไปแปดตัวที่สองแปดตัวที่สามสี่ ตัวที่สี่คือหนึ่งตัวที่ห้าคือสองตัวที่หกคือห้า อ่ะครบแล้วนะแล้วเราก็จะจับใส่กล่องขวดโหลกันเลยมามาดูขวดโหลว่าเราจะทำแบบประมาณไหนเราจะใส่ขวดโหลม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใส่ขวดโหลนี้เลยนี่ขวดขวดโหลกำลังจะขยับเข้ามาอ่ะใส่ไปแล้วตัวที่หนึ่ง อ่ะตัวที่สองมาได้เลยฮะอ่ะม้วนอยู่นะจ๊ะใจเย็นๆหากใครที่อยากได้โชคนะคะเนี่ยตัวที่สองมาแล้วค่ะหากใครที่อยากได้โชคก็อธิษฐาน ขอให้ลูกนี้ถูกเลขสองตัวสามตัวตรงๆแม่นๆขอให้นำโชคมาให้ลูกด้วยเถิด ลูกจะได้นำไปพัฒนาต่อจะได้นำไปบอกต่อนะคะสำหรับใครที่ถูกก็
เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดเราก็ได้สลากมาทั้งหมด
นี่ตัวที่สามมาแล้วตัวที่สี่ตัวที่ห้าลงไปแล้วนะคะ
หกตัวนะคะ
อ่ะ สำหรับใครที่อยากถูกเลขก็ขอ
เรามาทำพิธีขอท่านอาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อาจารย์ขอให้อาจารย์นี้ ให้ ตาหนูมองเห็นตัวเลขที่ถูกขอให้จับตัวเลขนั้นออกมาเป็น ตัวที่กำลังจะออกในงวด
วันนี้นะคะจะมาทำพิธีขอเลขเด็ดจากท่านอาจารย์ไก่
งวดนี้นะคะ ก็ขอให้ถูกขอให้แม่นๆหากอ่า
ขอจงดลบันดาล ให้เลขที่ลูกหลาน
ลูกนี้หากลูกช้างนี้ถูก
จับขึ้นมานั้นเป็นเลขรางวัลที่
ลูกช้างจะบอกต่อแนะนำต่อ
ตรงกับหวยลาวในงวดนี้นะคะ
ไม่ปิดไว้แค่คนเดียวนะคะ อ่ะต่อไปเราจะทำเป็นการจับ เดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาทีละตัวกันเลยนะคะอ่ะจับออกมาได้เลยค่ะ อ่ะตัวแรกคือสอง นี่คือเลขสองนะตัวแรกมาแล้ว แล้วก็เราจะจับตัวที่สองมาตัวที่สองคือตัวไหนเอ่ย ตัวที่สองคือห้านะคะตัวแรกคือสองตัวที่สองคือห้า เราจะมาอ่านเนี่ยสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะอ่าชุดแรกสี่หนึ่งตัวที่สองชุดที่สองคือ สอง ห้านะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะอาจารย์ก็จับให้แล้วนำเป็นแนวทางให้แล้วคือสี่หนึ่งสองห้านะคะ แล้วแต่วิจารณญาณสำหรับ แต่ละคนแล้วแต่บุญดวงวาสนาของใครนะคะว่าจะได้ตัวไหน ก็เดี๋ยวอาจารย์มีนอกเหนือจาก ตัวเลขลาวที่อาจารย์ทำเป็นตารางให้แล้วก็มีขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์ที่อาจารย์ ทำการขอ ทำการ นึกคิดทำการใส่ คาถาลงไปแล้วนะคะนี่เป็น น้ำมนต์ นอกจากน้ำมนต์อาจารย์ก็ยังให้ธูปไอ้ไข่อีกนะคะยังมีธูปนี่เราจะมาดูทีละแบบ ตั้งแต่ต้นธูปยังท้ายธูปเลยว่าจะมีตัวอะไรให้บ้างให้โชคตัวไหนบ้างมีโชคตัวไหน อ่ะและแต่บุญวาสนาของคนนะคะการที่เราจะได้แต่ละตัวนี่มันเป็นบุญนำส่งด้วยหากใครที่ อยากได้เราก็ตั้งจิตตั้งมั่นทำอ่ะก่อนที่เราจะขอเราก็ ทำจิตให้สงบนะคะภาวนาขอให้ถูกเลขด้วยเถิดขอให้ถูกเบอร์ ขอให้ลูกเนี่ยถูกสองตัวสามตัวตรงๆด้วยเถิดนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะคะกดติดตามกด subscribe ได้เลย